เคยสงสัยไหมว่าเครียดทีไรลำไส้แปรปรวนทุกที เพราะความเครียดไม่ได้ส่งผลเฉพาะจิตใจเท่านั้นค่ะ แต่ยังสามารถกระทบต่อสุขภาพกายได้อีกด้วย โดยเฉพาะโรคลำไส้แปรปรวนที่ชวนให้ชีวิตปรวนแปร เกิดจากการทำงานที่ผิดปกติของลำไส้ ส่งผลให้การขับถ่ายของเราเปลี่ยนไป อาจเป็นเรื่องของความถี่ในการเข้าห้องน้ำ หรือลักษณะของอุจจาระที่แตกต่างจากเดิม ซึ่งโรคนี้มักจะเรื้อรัง เป็นๆหายหายๆถึงแม้จะไม่ร้ายแรง แต่สามารถรบกวนการใช้ชีวิตได้มากเลยนะคะ ทั้งอาการปวดท้องแน่นท้อง รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำ ถ่ายไม่สุด หรืออาการท้องผูก ถ่ายแข็งไม่ค่อยถ่าย หรือถ่ายเหลวและถ่ายบ่อยกว่าปกติ ปวดท้อง แน่นท้อง ท้องอืด มีลมมากในท้อง ซึ่งนอกจากความเครียด ความกังวลจะส่งผลให้ระบบลำไส้แปรปรวนแล้ว อาหารบางชนิดก็อาจมีส่วนที่ทำให้โรคลำไส้แปรปรวนกำเริบได้ เช่น ผลิตภัณฑ์จากนม แป้งสาลี กระเทียม อาหารและผลไม้รสหวาน เช่นน้ำหวาน น้ำผึ้ง แตงโม สำหรับผู้ที่เริ่มมีอาการลำไส้แปรปรวน ให้ปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร หลีกเลี่ยงอาหารที่อาจทำให้เกิดอาการดังกล่าว รับประทานอาหารที่มีกากใยให้เพียงพอ และดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้การขับถ่ายเป็นปกติ หากิจกรรมเพื่อผ่อนคลายความเครียด และลดความกังวล แต่ก็ต้องสังเกตอาการดีๆ หากมีถ่ายเป็นเลือด หรือโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก น้ำหนักลดลง เริ่มมีอาการลำไส้แปรปรวนตอนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือมีประวัติมะเร็งลำไส้ในครอบครัวสายตรง ถ้ามีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์ทันที เพื่อป้องกันไม่ให้อาการลำไส้แปรปรวนมากวนชีวิตของเราได้นั่นเองค่ะ